Garmin Forerunner 235 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ไม่มีกระแส ไฟชาร์จเข้านะครับ อันนี้ลูกตรวจเช็คแล้วสายชาร์จของลูกค้าปกติดีนะครับ อันนี้เครื่องของลูกค้านะครับ อันนี้เครื่องของทางร้านนะครับนี่นะฮะ ก็ ทำการต่อสายชาร์จนะครับของลูกค้านะครับนี่นะฮะมีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ ตรงนี้กดเข้าสตาร์ทนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ สายชาร์จปกติดีนะครับนี่นะฮะ แต่ เครื่องของลูกค้าเองไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับนี่นะฮะเครื่องของทางร้านชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ สายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหา อันนี้เราทดลองให้ดูนะครับว่า เป็นที่ชิประบบไฟที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เครื่องยังเปิดติดแบบนี้นะครับ ก็ซ่อมได้แน่นอนนะครับนี่นะฮะต่อสายชาร์จนะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ สายชาร์จของลูกค้านี่นะฮะ กด สตาร์ทเข้ามาใน หน้ากิจกรรมนะครับ ไม่ขึ้นสถานะการชาร์จ ตรงนี้เป็นที่ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดชำรุดนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดออกมาเปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งข้อจำกัดของการเปิดซ่อมให้ลูกค้าทราบทุกครั้งนะครับ ก็ เครื่องจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ